สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับแกล้มเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับ เมนูต้มแซ่บเนื้อน่องลายครับ ใส่ใบโหระพาหอมๆครับ เนื้อน่องลายเปื่อยๆครับพี่น้องหอมใบโหระพารับรองว่าที่เด็ดกับแกล้มแน่นอนครับ มาจวดนำกันคือเก่าแล้วเด้อครับ อันดับแรกเราก็ทุบตะไคร้ก่อนครับ ตามด้วยข่าครับใบมะกรูด แล้วก็เนื้อน่องลายครับ หั่นหนาประมาณจักครึ่งเซนนะครับ เพราะว่าต้มไปมันสิหดอยู่ครับ เนื้อน่องลายก็ลายงามอยู่ครับ มื้อนี้สิเฮ็ดสองเมนูเด้อครับ ต้มแซ่บกับยำน่องลายครับ นี่ครับประมาณนี้ ตุ๋นเตาถ่านก่อนนะครับ เอาเนื้อน่องลายคั่วครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยนะครับ ตามด้วยเกลือครับ อันนี้สิบ่ปรุงให้มันเค็มนะครับ เพราะว่าเราสิเอาไปเฮ็ดยำอยู่ครับ พอจะเริ่มได้ที่เราก็เติมน้ำครับพี่น้อง นี่ครับเด็ดยอดโหระพาอ่อนๆเลยครับ ปลูกเองกับมือ ก็ตามด้วยหอมแดงครับ ตะไคร้ซอยครับ เราที่เราสิซอยเพื่อความสวยงามนะครับ ตามด้วยข่าครับ แล้วใบมะกรูดฉีกนะครับ ผักชีฝรั่งครับ ผักชี มะนาวนะครับ ต้มแซ่บต้องใส่มะนาวครับ แซ่บจี๊ดครับมื้อนี้ นี่ครับ ผมตุ๋นประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับ เปื่อยพอดีเลย หลังจากนั้นเราก็เอาแต่น้ำซุปนะครับ ข้างไฟอ่อนๆครับพี่น้อง ใส่เครื่องต้มยำ ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยนะครับ แล้วก็ผงนัวครับ น้ำปลาครับ แล้วก็ชิมเบิ่งนะครับ พอจะได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อน่องลายที่เราตุ๋นไว้นะครับ อันนี้ผมสิเอาเค็มนำจักหน่อยเด้อครับ พอเราตัดบักนาวสิแซ่บขึ้นมาทันทีครับ ตามด้วยพริกขั่วครับพี่น้อง ขั่วใหม่ใหม่หอมๆครับ ตามด้วยผักชี แล้วก็ใบโหระพาเด้อครับ คนๆให้มันเข้ากันพอมันจมนี่แหละครับ ท้ายก็มะนาวนะครับ ความเปรี้ยวนี่ตามมักเลยนะครับ จั่งใดก็มาแซ่บนำกันครับมื้อนี้ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองแซ่บทีเด็ดคือเก่าล่ะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาจวดมาแซ่บนำกันครับ